ครับ สวัสดีครับ เมื่อนี้พามาเบิ่ง เปลี่ยนแผงโซลาร์เซลล์ ครับ เปลี่ยนให้หยังเปลี่ยน อันเก่ามันบ่แห้งครับ ให้เปลี่ยนใหม่ เป็น แผงโมโน JinKo คึม ตอนนี้กำลังคึม แต่ว่ากระน้ำก็ไหลคือเก่า ครับ บ่แห้งปานใดคึม เดี๋ยวจักหน่อย เปลี่ยนแผงโพลีสามร้อยสี่สิบวัตต์ออก เอาแผงโมโนสี่ร้อยหกสิบวัตต์สองแผงใส่ ครับ สองแผงแผงเก่า แผงไร้เส้น ไร้เส้นครับ สามร้อยสี่สิบวัตต์ปนกันครับตามร้านเพิ่นแนะนำ เห็นไหมครับน้ำแห้งแห้งเก่าๆครับ สูบน้ำคลองครับพี่ น้ำไหลสูบน้ำคลอง จะมาพามาเบิ่งว่าแห้งอีหลีบ่ นี่ครับ แห้งเขาตาย รุ่นนี้เนาะ โอ้ยมวยผู้ไทยให้ โอ้ สูบน้ำให้เขา แผงซื้อมาจาก ร้านใด หมู่มันถามนะ ร้าน เอ เจ เพจ AJ Solar Cell ครับ ก็ ไปติดต่อบางได้ครับผู้ใดอยากใช้เพราะว่า เพิ่นแนะนำดีครับอันนี้เฮ็ดตามเพิ่นแนะนำแหละครับแผงที่เปลี่ยนออกครับ แผงโพลีสองแผง สามร้อยสี่สิบวัตต์ เขาแก่เพิ่นใจดีครับ ปรึกษา ให้คำปรึกษา แนะนำดีทุกอย่างครับ เสียงน้ำครับ ปั๊มสองนิ้ว เจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ ตอนนี้ ตอนเที่ยง ตอนเที่ยง อยู่ที่โวลต์อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามโวลต์ สองพันห้าร้อยรอบ เก้าจุดสองแอมป์ครับ เก้าร้อยหกสิบสองวัตต์ บ่ใหม่หรอบ่ใหม่หรอกเนาะ เราแต่มันแห้งในน้ำไหลครับ ก็ ก็ที่มีคำนี่แหละครับที่ เพราะว่า มือใหม่ว่ามันช่างเอามาให้เบิ่งซื่อว่า แก้ไขแล้ว มันดี ดีบ่ดีมันดีขึ้นบ่ดีขึ้นครับ กลับไปลองเบิ่งครับ เพจ ร้าน เอ เจ Solar Cell ครับเพิ่นแนะนำมาเฮ็ดแบบนี้ ก็มาเฮ็ดตามเพิ่น มันก็แห้งขึ้นครับ ครับ จบแล้วครับคลิปนี้สวัสดีครับ